ของใหญ่แน่นอนครับของใหญ่ผมบอกแล้วว่าโดนของใหญ่ โดนของใหญ่จริงๆครับของใหญ่ของใหญ่ ของใหญ่ของใหญ่ โอ้ยปลาอะไรครับปลาอะไรครับโอ้ยของใหญ่ของใหญ่ครับ เอาอีกแล้ว ตัวที่สองแล้ว เอาแล้วเอาแล้วปลาอะไรปลาอะไร เดี๋ยวมาดูกัน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห โอ้ยกาดำครับกาดำโอ้ยไปครับไปครับโอ้ยไปครับไปครับนะโอ้ย มาครับ ดูดูดู ขนักขนัก โอ้ย เป็นไงครับ นี่ครับนี่ครับ สุดท้ายเธอก็มาครับ จะได้ไหมเอ่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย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  สุดท้ายเธอก็มา สุดท้ายเธอก็มาครับเธอก็มา เอา ครับของใหญ่โดนครับของใหญ่นี่ครับนี่ครับ ปลาอะไรปลาอะไรเดี๋ยวมาดูกันของใหญ่แน่นอนเอาแล้วเอาแล้วของใหญ่ของใหญ่ โอ้ยนะของใหญ่จริงๆของใหญ่อีกแล้ว สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ก็พามาหมายคลองอยู่ครับวันนี้มาไกลครับมาไกลเลย จากบ้านมาประมาณห้าสิบกิโลกว่านะครับดูแล้วห้าสิบกิโลน่าจะถึงนะครับ เขตบ้านสร้างนะครับหมายนี้คลองนี้นะครับ ก็มาเปิดหมายใหม่เลยครับหมายนี้ไม่เคยมานะครับก็มาสุ่มๆดูนะครับ ชื่อคลองไม่รู้จักนะครับ แต่อยู่เขตบ้านสร้างครับไม่รู้ชื่อคลองอะไรนะครับ <laughs> เป้าหมายก็อยากมาตามหาปลานิลนะครับเผื่อจะเจอปลานิลนะครับแถวบ้านคลองไม่มีปลานิลนะครับก็เลยมาแถวบ้านสร้างดูบ้างเผื่อจะเจอนะครับ เป้าหมายก็ตามหาปลานิลครับไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ เปิดหมายใหม่เลย เดี๋ยวนี้ก็จะทดสอบด้วยระยะ สองจุดเจ็ด ก่อนนะครับตกเป็นแบบ balance แตะสองตะขอก่อน กินไม่กินยังไงเดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนกันทีหลังนะครับ ก็วัดดวงกันไปนะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับก็หมายคลองเปิดหมายใหม่ด้วยครับ วันนี้ก็สายเมน สามจุดศูนย์ ครับสายหน้า สองจุดห้า นะหรือว่าสิบปอนด์นะครับเหยื่อที่ใช้ก็ตัวเดิมนะครับ กินดะนะครับกินทุกปลานะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับว่าจะมีแต้มให้นานาได้ชมไหมหรือว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ไปลุยกันเลยครับ ดูเม็ดแรกกันนะครับหลังจากปล่อยไปแล้วนะครับตอนนี้ก็พร้อมตกแล้ว เอาไปครับไปครับ โอ้ยโดนครับโดนเลยครับโอ้ยมาแล้วครับตัวแรกครับตัวแรกตัวแรกมาเลยนี่ครับโอ้ปลาอะไรครับ โอ้พอมีความหวังโอ้ยไก่แหครับ ปลาไหลด้วยครับโอ้โห โอ้ตัวแรกครับ ลงไปไม่นานครับได้ไก่แหตัวปลาไหลตัวครับโอ้ยปลาไหลครับปลาไหลก็ติดครับทุกงานครับนี่ครับ นี่ปลาไหลครับนะ <laughs> นี่ไก่แหครับเอาเอาเอาเก็บไว้ก่อนครับปลาหมานครับปลาหมาน โอ้ยหมายใหม่ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับจะเป็นยังไง นี่ครับกระชังใหญ่ๆครับกับกระแหตัวแรกครับ <laughs> ก็ใส่บูทมานะครับ จากการว่าจะมาเปิดหมายใหม่ก็ไม่สามารถคาดเดาได้นะครับว่าหมายจะเตียนหรือจะโล่งนะครับ เตรียมพร้อมไว้ก่อนครับ ถ้าเจอหมายรก เราก็สามารถใส่บูทถากขางได้นะครับ <laughs> บางครั้งก็ต้อง ลงเรือลงแรงครับ ตกปลาสบายอย่างเดียวก็ไม่ได้ตัวนะครับ มามา ถ้าไม่กินยังไงก็ต้องยืดระยะครับดูแล้ว ถ้าปลาเล็กเข้านะครับเพราะว่าดูแล้วแนวชายคลองตลิ่งน่าจะ ห่างออกไปเป็นเมตรสองเมตรแล้วครับดูแล้ว ปลาเล็กต่อครับ เฮ้ยโอ้ยไม่ทันแล้วโอ้ย โอ้ยไม่โดนครับไม่โดนเสียดายเลยหันไปครับโอ้ย แต่น่าจะเป็นปลาเล็กครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แหครับแต้มสองแกแหเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปย้ายหมายกันครับย้ายหมายครับมีแต่ปลาเล็กนะครับโอ้โหตกไปสองชั่วโมงกว่านะครับเกือบสามนะครับไม่มีปลาใหญ่เข้าเลย มีปลาตะเพียนหางแดงเล็กเข้ามาสองตัวนะครับเดี๋ยวเราไปย้ายหมายกัน เก็บเรียบร้อยครับเก็บเรียบร้อยย้ายหมายกันครับย้ายหมายเลย ไม้สวยๆเดินทางมาสุดแสนไกล แต่มีแต่ปลาเล็กๆเลย โอ้เชื่องครับนกเขานะครับนกเขา หลังจากไปกินข้าวบ้านสร้างมานะครับข้าวเที่ยงนะครับ กลับมาราชสารต่อนะครับคลองเชื่อมแม่น้ำนะครับ สองโมงกว่าๆแล้วครับตอนนี้จะครึ่งแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับมีเวลาสองชั่วโมงกว่าๆดูนี่จะได้กี่ตัวกี่แต้มนะครับโอเค โต๊ะเตะไม่ต้องกลางแล้วครับนั่งพื้นเลยครับเวลามีน้อยนะครับ มาดูไม้แรกกันเลย ไม่กลางโต๊ะนะครับ ไม่มีเวลาแล้วครับไม่กลางนะครับ มาถึงสองโมงกว่าแล้วสองโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวมาดูนะครับจะได้ตัวไหมครับ เออกระสอบปูครับกระสอบปู โอเค ปูกระสอบเลย ของเชื่อมแม่น้ำนะครับ ไว้ใจไม่ได้ครับเดี๋ยวต่อสวิงไว้ก่อนครับ ไปไหนไปได้ครับคลองเชื่อมแม่น้ำนี่ไว้ใจไม่ได้เลยครับ ยังไงก็ อยู่คนเดียวครับวันนี้อันตรายครับเผื่อโดนของใหญ่ กินไม่กินไม่รู้เลยครับเอาไว้ก่อนครับ เหมือนน้ำจะกำลังเบาพอดีด้วยครับเอาโชคดีไหมเอ่ย น้ำเบาเรามีเฮนะครับเนี่ย ไม่แน่นะครับมาถึงจังหวะโชคดีก็ดีนะครับ ของเชื่อมแม่น้ำไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เอ้ยโดนโอ้ย โอ้โหถอนครับเสียดายเลย อดครับอดอดโอ้ยถอนถอนถอน วัดเร็วไปนิดนึงครับ ไปกด ถอนอีกแล้วบาดเป้าแน่เลยฮะเอ้ยกดแบบนี้ อืมปลาอะไรวะ เอาเอามีเม็ดขึ้นเหรอ ของแท้มาว่ามีเม็ดเอาเอาเอา น้ำมันแรงมีเม็ดนี่ได้ลุ้นนะครับ อีกาหากินแน่ๆเลยข้างล่าง โดนไหมเดี๋ยวมาดูกันโดนไหมเม็ดขึ้นแล้วครับเม็ดขึ้นแล้วครับ น้ำหนึ่งแรงเม็ดขึ้นได้ลุ้นครับเอา ไปไปแล้วไปแล้ว โอ้ ถอนโอ้โห โอ้โหกดแล้วถอนอย่างนี้มันต้องไม่รอดแล้วโอ้โหเป็นไปได้ยังไง โอ้โหสองสามทีแล้วครับกดที่สวยนะครับ เล็กใหญ่ไม่รู้รู้แต่ว่ามีลุ้น โดนแล้วครับโดนแล้วครับถอนนี่ครับบอกเราหลายที่นั่นครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ผมบอกแล้วมันถอน โอ้ยลอยอยู่หลายที่ปลาอะไรปลาอะไร เดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวมาดูกันปลาอะไร โอ้โหตะเพียนครับตะเพียนโอ้โหตะเพียนครับมาจนได้ครับนี่ครับ นึกในใจแล้วครับโอ้โหนั่นครับโอ้โหงามๆเลยถอนเต็มปากครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โห กินลำลีลำไรครับน้ำแรงนะครับนี่ครับ โอ้ สวยๆเลยตะเพียนฝ่ามือเลยครับนี่ครับ โอ้โหหลังจากไปบ้านสร้างมานะครับสุดท้ายก็มาคลองเชื่อมแม่น้ำนะครับวันนี้โอ้โหมาแล้วครับ โอ้โห งามๆครับ นี่ครับแต้มแรกเลยนะครับจากคลองเชื่อมแม่น้ำนะครับ สวยงาม โอ้ย วัดอยู่หลายทีนะครับไม่โดนนะครับ สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับโอ้โหตัวสวยเลยครับกะเรากินแบบนี้ต้องตัวสวย อืม ตัวสวยๆเลย โอ้ ไม่ต้องตั้งโต๊ะแล้วครับวันนี้ เหมือนอะไรกัดไล่กัดลูกปลาใต้เบ็ดนะครับเหมือนเลยครับไผ่สู้ขึ้นมาเลยครับเมื่อกี้ ได้ลุ้นแล้วครับแบบนี้ไงก็ได้ลุ้น ยังอยู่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 ปุ๊กไหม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  ปุ๊กครับโดนครับนี่ครับปุ๊กครับถอนครับถอนถอนถอน โดนเขาปลาอะไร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 ถอนโอ้โหมาครับเจมังครับเจมัง นี่ครับนี่ครับโอ้โห งามงามเลยครับ นี่ครับนี่ครับ แล้วเธอก็มาครับ กามังโอ้โหแต้มสองมาต่อเนื่องครับเป็นเจมโอ้ย เป็นเจ๊กะมังนะครับนี่ครับ อือหือสวยงามครับตัวนี้ สวยงามไป สวยๆเลย กินเป็นอาการถอนทั้งสองตัวเลยครับปุ๊กขึ้นมาโอ้โห ไปครับไปครับไหลจมครับไหลจมนี่ไหลจมครับโดนแน่ครับของใหญ่โดนครับของใหญ่นี่ครับนี่ครับ ปลาอะไรปลาอะไรเดี๋ยวมาดูกันของใหญ่แน่นอนเอาแล้วเอาแล้วของใหญ่ของใหญ่ โอ้ยนะของใหญ่จริงๆของใหญ่อีกแล้วโอ้โหโดนแล้ววิหลุดครับโอ้โห โอ้ย โอ้ยหลุดอย่างใหญ่เลย โอ้ยเสียดายเสียดาย โอ้ย ไม่น่ารีบเลยโอ้ยวัดเร็วไปหน่อยครับ เฮ้ยถอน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  ถอน อีกหน่อย ถอนสวยๆของใหญ่ไปแล้วครับไปแล้ว ปุ๊บโอ้โห ไม่โดนนะวัดวัดแรงเกินโอ้ย เสียดายเลย ใช่แล้ว ตัวเบ็ดพลิกครับ พลิกไปอยู่ด้านหลังนะไม่ได้พลิกมาอยู่ด้านหน้า เสือกพลิกมันไม่ใช่ตัวเบ็ดพลิกนรกซะหน่อยมึงพลิกทำหาอะไร โอ้ถ้าไม่พลิกอะตัวเบ็ดพลิกครับเมื่อกี้ถ้าไม่พลิกไม่น่าหลุดดูแล้วไปให้ โอ้โหไม่โดนอีกเอา กินรัวๆแล้วครับกินรัวๆแล้วครับน้ำได้ระดับแล้วครับเอาใช่ไหมหรือยังไง งามๆเลยดิกินไปงามๆเลย โดนแล้วครับไหลทีแล้วครับมาแล้วครับของใหญ่ป่ะโอ้โหนี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับโอ้ยโอ้ยไหลทีแล้วไหลทีแล้วโอ้ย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 โอ้กระมังครับ โอ้โหตัวนี้พอได้ครับโอ้โห ไหลทีครับไหลทีโอ้ยตัวนี้เป็นเจมังครับนี่ครับ โห กำมังครับนะกำมังโอเคเลยโอ้ย โอ้ยทีนี้เต็มปากเลยครับ เอาเอาเอาไปไป อือหือตัวงามๆเลยเกือบจะได้ตักแล้วทำสวิงไว้แต่ก็ยังไม่ได้ตัก เพราะว่ามันหลุดซะก่อน ไปไหมไปไหม บทนี้ไม่ชอบเลยครับ โดนไหมโอ้ย โอ้ยลากเลยครับไม่โดนครับจะเจออะไรจะป่านนั้นโอ้ย ลากปื๊ดไม่ โดนแล้วครับโดนแล้วครับวิ่งครับนี่ครับปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรของใหญ่ครับโอ้โหไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับโอ้โหแต่วิ่งครับ โอ้ยดูดิครับนี่ครับ นึกว่าปลาอะไรครับโอ้โหปลาสร้อยครับโอ้ยเจสร้อยครับเจสร้อย โอ้โหปลาสร้อยใหญ่ครับ โอ้โหแล้วเธอก็มาแล้วครับโอ้โห คาบแล้ววิ่งเลยครับถอนปุ๊บวิ่งเลยเจซอย โอ้โห เจสร้อยหรือว่ากุลามเนี่ยมันไป <laughs> กุลามน้ำจืดนะ โอ้โหตัวใหญ่ครับอ๋อ ผักตบจะกั้นเต็มคลองแล้วนะครับ ใกล้จะเต็มแล้ว จะสร้อยมาแล้วจะเจ๊อะไรจะมาอีกมาดูกัน ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับของใหญ่ของใหญ่ครับตัวนี้ของใหญ่ โดนแล้วโดนแล้วปลาอะไรปลาอะไร โอ้ยโดนแล้วโอ้ยกามังครับกามังโอ้โหไหลอย่างนี้ว่าของใหญ่แล้วครับโอ้โหเป็นกามังครับนี่ครับ โอ้ยเสียดายครับโอ้โหไหลสวยนึกว่าเอาอีกแล้ว ค่อยๆไหลครับไหลวืดลงไปโอ้โหเป็นเจมังครับเจมัง สวยงามครับเจมังกับเจมังครับช่วงนี้เจอะไรเอาไว้ก่อนครับ โอ้ย ไหลก็ยก ไหลครับไหล โอ้โห น่าโดนครับไม่โดนอีกเอา โอ้เสียดายเลยครับ สวยๆเลยปลาอะไร คันอ่อนๆนะครับ คันอ่อนๆเวทมันๆกับคันสามหกครับอืม ที่ว่าจะของใหญ่จะเข้ามาอีกไหมนะครับตอนนี้ลุ้นของใหญ่อย่างเดียวครับชั่วโมงนี้ โอ้ยของใหญ่จะมาอีกไหม เม็ดยังขึ้นอยู่ครับ ถ้าของใหญ่มาโชว์ก็โอ้โหแล้วครับ เฮ้ยไปแล้ว หยุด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  เช็ดมือก่อนเช็ดมือก่อน ไปครับไปครับ หายไปเลยหายไปเลยค่อยๆไหล ของใหญ่เปล่า โอ้โหมันจะมันจะผสมเหยื่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง กดแล้วหยุดครับกดแล้วหยุดเอาเอาเอา ของงามๆหน่อย กระตุกหน่อยกระตุ้นหน่อยครับกระตุ้นหน่อย นั่นไปเลยกระตุ้นหน่อยไปเลยเฮ้ย ไม่ตุ้นมันไม่กินครับบางที ลูกเล่นมันเยอะครับ ของใหญ่แน่นอนครับของใหญ่ผมบอกแล้วว่าโดนของใหญ่ โดนของใหญ่จริงๆครับของใหญ่ของใหญ่ ของใหญ่ของใหญ่ โอ้ยปลาอะไรครับปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ เอาแล้วเอาแล้วปลาอะไรปลาอะไร เดี๋ยวมาดูกัน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห โอ้ยกาดำครับกาดำโอ้ยไปครับไปครับโอ้ยไปครับไปครับนะโอ้ย กาดำครับไปครับของใหญ่ โอ้ย มาครับ ดูดูดู ขนักขนัก โอ้ย เป็นไงครับ นี่ครับนี่ครับ สุดท้ายเธอก็มาครับ จะได้ไหมเอ่ย โอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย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  สุดท้ายเธอก็มา สุดท้ายเธอก็มาครับเธอก็มา โอ้ เข้าป่าเข้าป่าเข้าป่าโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ โหมันครับกับขันอ่อนๆครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยไปครับไปครับ ยังครับยังครับ ยังครับยังครับ โอ้ย ปึ๊บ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  โอ้ยโอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับ พอไหวพอไหว โอ้ย โอ้ยกาดำครับกาดำ กาดำมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว แล้วเธอ แล้วเธอก็มาครับโอ้ย โอ้ย สุดท้ายเธอก็มา กาดำ ไซส์สองครับไซส์สอง โอ้ยเอาจนได้ครับ โอ้ยดีครับตา ไซส์สองครับไซส์สอง มาอีกแล้ว เต็มปากครับ ช่วงนาทีทองครับบอกแล้ว โอ้ย โอ้ยมันจริงๆครับตัวนี้ ขาดหลุดไปตัวครับนี่ครับ โอ้โห งามเลย นี่ครับนี่ครับ กาดำ แล้วเธอก็มา โอ้ตัวนี้ไซส์สองครับ แล้วเธอก็มาจริงๆครับโอ้โห กาดำ กาดำกาดำกาดำ โอ้ปลาไซส์สองครับ เอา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 โดนแล้วโดนแล้วครับปลาอะไรนี่ครับนี่ครับโอ้โห โอ้ยนี่ครับนี่ครับ แล้วเธอก็มาครับเจ๊แหยงเลยครับผม โอ้ยขาแยง มาถึงตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับสี่โมงครึ่งกว่าๆแล้วครับเดี๋ยวปิดคลิปเสร็จก็จะเก็บทยอยเก็บของเลยครับ มาสรุปผลงานวันนี้กันครับ ช่วงเช้าๆนะไปบ้านสร้างมานะครับก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับไปเปิดหมายใหม่นะครับ ก็ตกอยู่นานนะครับ จนบ่ายโมงนะครับตกตั้งแต่ประมาณสัก สิบโมงจนถึงบ่ายโมงนะครับก็ได้ ปลาตะเพียนหางแดงมาละตัวหนึ่งปลากระแห่ตัวหนึ่งครับ มีแต่ปลาเล็กเข้ากินนะครับ สุดท้ายก็ทนไม่ไหวนะครับ ย้ายกลับมาคลองเชื่อมแม่น้ำครับ มาถึงก็บ่ายสองกว่าๆครับโอ้โหพอจะทำอะไรเสร็จก็ สองโมงครึ่งครับก็เลยไม่ได้ตั้งโต๊ะตั้งอะไรนะครับตกเลย สรุปโอเคเลยครับโอ้โหก็เข้ากินเรื่อยๆนะครับ ตกไปแป๊บเดียวก็ได้สองสามแต้มนะครับโดนของใหญ่ไปก็เอาไม่ขึ้นครับทีแรก หลุดนะครับ สุดท้ายก็เจอกันยังได้นะครับกาดำใหญ่ สรุปผลงานโดยรวมๆวันนี้ก็ถือว่าผ่านครับโอ้โหหมานอีกเช่นเคยนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ปลารวมกันครับปลารวมนะครับสองชั่วโมงกากาครับช่วงบ่ายนะครับ โอ้ยพอได้อยู่นะครับ ไปบ้านสร้างมาไม่ผ่านนะครับนี่ครับโอ้โหของเชื่อมแม่น้ำนะ เจออีกาไซส์สองอีกแล้วโอเคเลยครับอีกาไซส์สองครับ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend.
กำลังเริ่มเก็บของนะครับ
That's right,
โดนอีกครับโดนส่ง
in the A M that's my only friend.
ทางครับปลา เพียนครับปลา
No light,
เพียน
just the sun coming up on the horizon.
ปลาเพียนมาส่งทาง
I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines.
ครับ
And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by, uh. I work hard each and every day. I